สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องรพี อี พี ที่สามร้อยห้าสิบหกประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเช่นเคยน้องรพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะเช้านี้หนึ่งชุดยี่สิบสี่รายการเปิดรายการละสามร้อยบาททุกองค์ค่ะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มจ้ะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์ได้เลยจ้ะพี่จ๋าศูนย์ เก้า เก้าค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์โทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องรพีหนึ่งวันมาสองรอบค่ะพี่ขารอบเช้ารอบเย็นนะรอบเช้าค่ะเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นฝากพี่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้น้องรพีกันด้วยนะคะพี่ๆขา ขออนุญาตเริ่มรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จแซยิดแขนหักศอกค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะพี่นะสมเด็จแซยิดแขนหักศอกค่ะ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทนะคะพี่ขาสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ขาสมเด็จเก่าเปิดให้พี่ๆที่ส่งอ่าขออภัยค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ รายการที่สามเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะ เก่านะคะพี่ขาแตกลายงานนะพี่นะ สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่สี่พระปิดตาแร่บางไผ่ค่ะ เก่ามีคราบสนิมเกาะนะคะพี่ขา ด้านหลังยันนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการที่ห้าเหรียญพระอาจารย์มั่นค่ะ อุดมสมพรนะคะพี่ขาเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ รายการที่หกเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขา ด้านบนเขียนว่ากฐินสิบทอนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะ เปิดให้พี่ๆสามร้อยบาทค่ะ รายการที่เจ็ดจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ขอโทษขออภัยค่ะพี่ขา หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขา ด้านหลังจะเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่ทวดหลังอทิมนะคะพี่ขาหลังพระอาจารย์ทิมนะคะ สามร้อยบาทจ้ะ รายการที่แปดจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ หลังโรยแร่นะคะ เนื้อหาเก่าสวยพี่จ๋าหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เก่าๆเลยค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านอ่า หลังโรยแร่นะพี่นะ รายการที่เก้าเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่พ่อเงินนะคะพี่ขา สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่านะคะพี่ขาเก่าสภาพใช้ค่ะ สามร้อยบาทนะพี่นะ สิบสองเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ เหรียญเก่าเลยจ้ะพี่จ๋าเสมาพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะพี่ขา เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ขาสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ สามร้อยบาทจ้ะ สิบสามนะคะพี่ขาเหรียญชินราชหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ หลังยันนะคะ สิบสี่เหรียญหลวงพ่อปานห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาพ่อปานวัดบางเฮียนะพี่นะสองสี่แปดสามค่ะ รายการที่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าค่ะ อายุครบแปดสิบปีนะคะพี่ขา สามร้อยบาทนะพี่นะ สิบหกเหรียญ เจริญพรบนนะคะพี่ขา ของหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะ ปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะคะพี่ขา สิบเจ็ดเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สิบแปดขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาปู่ทิมวัดละหารไร่นี่พี่นะ ด้านหลังรูปปั๊มเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะ มีเกศานะพี่นะ สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สิบเก้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อประทุมค่ะ เหรียญหลวงพ่อประทุมวัดเจดีย์งามนะคะพี่ขาสระบุรีนะ ด้านหลังยันเลยค่ะ สามร้อยบาทนะพี่นะ ยี่สิบเหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูค่ะ ตอกโค้ดนะคะพี่ขาตอกโค้ดตรงนี้นะคะ เหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่ขา ด้านหลังยันชัดเจนค่ะ สามร้อยบาทนะพี่นะ ยี่สิบเอ็ดจอบนะคะพี่ขาจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ขาที่ระลึก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะพี่ขาจอบพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะ สามร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบสอง พระผงวัดปากน้ำค่ะ มาในเลี่ยมนะคะพี่ขา มาในเลี่ยมพลาสติกนะพี่นะ สามร้อยบาทจ้ะ ยี่สิบสาม พระปิลันเก่าค่ะ มีคาบกุนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่ ขุนแผนพายคู่นะคะพี่ขา สามร้อยบาทนะพี่นะ โอเคค่ะพี่ขาน้องระพีลงครบนะคะพี่ขาทุก อ่า ยี่สิบสี่ รายการแล้วนะพี่นะ พี่พี่ชอบรายการไหนโทรทักไลน์นะคะพี่ขา ศูนย์เก้าเก้า นะพี่นะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์ นะคะพี่ขา อ่า โอเคค่ะพี่ขาสำหรับเช้านี้น้องระพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ